ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาส่องดู UID ที่สวยๆ แปลกๆ ในโลก Free Fire กันนะครับ ดูแล้วทุกคนอยากจะได้ UID แบบนี้แน่นอนครับ จะมี UID สวยๆ แปลกๆ แบบไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ UID คนแรกครับ นี่เลยครับผม นี่ครับ UID ครับผม โอ้โห ดูสิครับทุกคนครับ 1 แล้วก็ 08 ตัวนะครับผมทุกคนเป็น UID ที่แบบว่าสวยมากๆนะครับ 1 แล้วก็ 0000 นะครับ 0 จะมีอยู่ 8 ตัวนะครับผม แล้วก็คนนี้ไลค์เยอะด้วยนะ100,000นะครับ107,000 ไลค์นะครับผมทุกคนเลเวล2นะ แล้วก็ชื่อประมาณนี้นะครับผม no แล้วก็เป็นแบบชื่อ UID ของเขาเลยนะครับผมทุกคน ไม่แน่ใจเนี่ยว่าจะเป็นแบบว่าUID หรือแบบเป็น ID ของทีมงานหรือเปล่านะทีมงาน Free Fire นะครับผมเรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับผมแล้วก็ ID เนี้ยเหมือนกับไม่ได้เล่นนานแล้วนะน่าจะไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วนะครับผมทุกคนครับแต่ถามว่าทำไมถึงมีคนกดไลค์ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะตรงนี้ครับอาจจะ UID สวยแบบคนเข้ามาเนี่ยอย่างผมเนี่ยเข้ามาส่องดูแล้วแบบว่าเฮ้ย UID สวยดีก็อาจจะกดไลค์ให้ประมาณนั้นนะครับผมทุกคนก็คนแรกของเราก็คนนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็น UID สวยแล้วกันนะครับไม่ได้แบบว่าแปลกอะไรเนาะต่อมาคนที่ 2 หรือ UID ผู้เล่นคนที่ 2 ครับคนนี้เลยครับผมทุกคนแล้วก็ถือว่าเป็นคนที่ยังเล่นอยู่เลยนะสำหรับ ID นี้นะครับผมทุกคนครับนี่เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปส่องกันครับนี่ครับเวล62 ครับแล้วก็คนกดไลค์ก็เยอะนะ 503,000นะครับผมทุกคนเหมือน ID นี้ผมจะรีวิวไปก่อนหน้านี้นะแต่จะอยู่ในอีกคนละหมวดนะหมวดนั้นจะเป็นแบบว่าผู้เล่นที่มีไลค์มากที่สุดใน Free Fire นะครับผมแต่ว่า ในคลิปนี้จะเป็น2 UID แบบสวยๆแปลกๆเนาะก็คนที่ 2 ครับนี่เลย ก็ UID ครับผมดูสิครับ 1 แล้วก็ 06 ตัวนะครับแล้วก็ 1 ตามท้ายนะครับถือว่าเป็น UID ที่สวยนะครับแต่อาจจะไม่ได้แปลกนะครับแต่สวยมากๆนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนที่ดูคลิปนี้อยากจะได้แบบ UID แบบนี้แน่นอนนะครับผมเพราะว่า มีแค่แบบเลข 2 ตัวนะครับผมก็คือเลข 0 กับเลข 1นะครับสวยมากๆเลยนะผมก็อยากได้นะสำหรับUID แบบนี้นะหายากมากๆนะครับผมทุกคนครับก็คนที่ 2 ของเราก็นี่เลย106 ตัวแล้วก็ 1 ตามท้ายนะครับต่อมาผู้เล่นคนที่ 3 หรือ UID คนที่ 3 ครับคนนี้เลยครับผมทุกคนก็น่าจะไม่ได้เล่นนานนะครับผมทุกคนครับนี่เลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับโครโนนะครับชื่อของพี่แกนะโครโนนะครับก็เวล 19 นะคนกดไลค์ 720,000นะครับผม 7,000 เลยนะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าในคลิปนี้เราจะมาส่อง UID สวยๆกันนะครับก็ UID ของเขานะครับนี่เลย 1 0 6 ตัวแล้วก็เลข 2 ตามท้ายครับ จะคล้ายๆกับ UID ของคนเมื่อกี้เลยนะ คนเมื่อกี้จะเป็น1 แล้วก็0 6 ตัว แล้วก็จะเป็น 1 ตามท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเรียงมาเหมือนกันนะ 1 แล้วก็0 6 ตัวแล้วก็2นะครับ มันจะเรียงไปประมาณแบบว่า 1 0 6 ตัวแล้วก็ 2 1 0 6 ตัวแล้วก็ 3 อะไรประมาณนั้นนะครับผมทุกคนก็ UID ของคนนี้ก็จะเหมือนกับเป็น UID สวยละกันนะครับไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับผมทุกคนครับ ต่อมาครับคนที่ 4 หรือ UID ผู้เล่นคนที่ 4 ครับนี่เลยครับผมเวล 14 ครับ ไม่ได้เล่น 30 วันที่แล้วนะครับหรืออาจจะนานกว่านั้น หรืออาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับสำหรับ ID นี้ครับแต่เรามาดูที่ UID ของ ID นี้ครับผมนี่เลย ก็จะเป็น 1 แล้วก็ 0 3 ตัว เอ้ยไม่ใช่ 3 ตัวดิ6 ตัวนะครับ แล้วก็เลข 3 ตามท้ายนะครับ ก็จะคล้ายๆกับUID ของคนเมื่อกี้นะครับผมก็จะเป็นเลข 2 ตามท้ายใช่ไหม ตัวนี้ก็จะเรียงมาครับ ก็จะเป็นเลข 3 ตามท้ายนะครับ เปลี่ยนแค่ เลขข้างหลังตัวเดียวนะครับผมเลขท้ายตัวเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยเลขข้างหน้าแล้วก็เลข 0 จะเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก UID หนึ่งที่สวยเหมือนกันนะครับ อยู่ในโหมดสวยนะ อยู่ในแบบว่าหมวดหมู่ที่แบบว่า UID สวยนะครับผมแต่ไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับ ก็เลเวล14 ครับ ชื่อเป็นเกเก้หรือเปล่านะครับ แล้วก็คนกดไลค์เนี่ยอยู่ที่ 89,000 นะครับผมอาจจะเป็น ID test ของทางทีมงาน Free Fire อีก ID ก็ได้นะครับผมทุกคนครับ ต่อมา UID ของผู้เล่นคนที่ 5 ครับนี่เลย เฮ้ย เหมือนแบบเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยทุกคนชื่อแคนนะครับกอไก่กอไก่หมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ30 วันที่แล้ว หรืออาจจะนานกว่านั้น หรืออาจจะเลิกเล่นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันหน่อยนะครับ นี่ครับ UID ถามว่าแบบอยู่ในหมวดหมู่ไหนก็อยู่ในหมวดหมู่ที่แบบสวยนะครับ จะเรียงมาคล้ายๆกับ UID เมื่อกี้เลยนะครับผมเมื่อกี้จะเป็น0ลงท้ายใช่ไหมไม่ใช่0ลงท้ายดิ3ลงท้าย แต่ตัวนี้จะเป็นเลข 6 ลงท้ายนะครับ ถามว่า 4 5 ไปไหนพี่ 4 กับ 5 เนี่ยเหมือนจะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ มันเป็นเหมือน ID ที่แบบว่าเข้าเล่นไม่ได้ดูไม่ได้แล้วนะครับผมทุกคนครับสำหรับเลข4ตามท้ายแล้วก็ 5 ตามท้ายนะครับ ดูไม่ได้นะครับ ก็ข้ามจาก3ลงท้ายเนี่ยมาที่6ลงท้ายเลยนะครับ ก็คือนี่ครับ ID ของผู้เล่นคนที่ 5 นะครับผมทุกคนครับ ก็เลเวล31 นะครับ แล้วก็ดูชื่อของพี่แกครับ test นะครับ001 นะครับ test 001 อาจจะเป็น ID ของทางทีมงาน Free Fire ก็ได้นะครับผมเพราะว่าเนี่ยเขาบอกเลยนะ เอาไว้แบบเป็น ID แบบ test เกมหรือเปล่านะครับผมทุกคนครับ แต่ถ้าเรามองที่ UID เนี่ยเป็นอีก ID หนึ่งที่มี UID สวยมากๆนะครับผมเชื่อได้ว่าหลายๆ คนที่ดูคลิปนี้อยากจะได้ UID แบบนี้แน่นอนนะครับผมทุกคนครับ ต่อมา UID ผู้เล่นคนที่ 6 ครับนี่เลยครับผมทุกคนก็เล่นอยู่นะครับสำหรับ ID นี้นะ 4 วันที่แล้วนะครับ ก็ถือว่า ID นี้มีการเคลื่อนไหวมีการเล่นอยู่นะครับผมก็ถ้าถามว่า UID ผู้เล่นคนนี้แปลกยังไงนะครับผมไม่เชิงว่าแปลกมากนะครับนี่ครับ ก็จะเรียงมาเหมือนกับID ก่อนหน้านี้เลยนะ106 ตัวแล้วก็ 6 ตามท้ายใช่ไหม ID เมื่อกี้นะครับแต่ว่า ID เนี้ยจะเป็นเลข 7 ตามท้ายนั่นเองนะครับผมก็เรียงมาคล้ายๆกันเลยทุกคนเลเวลของพี่แกนะครับจะอยู่ที่ 52 นะครับแล้วก็ชื่อภาษาจีนนะครับน่าจะชื่อภาษาจีนนะครับผมแล้วก็คนกดไลค์เนี่ย 76,000 เลยนะ ถือว่า ID นี้ยังมีแบบคนเข้ามาแบบเล่นอยู่นะครับผมทุกคนครับ 1000 นะครับ06 ตัวแล้วก็ 7 ลงท้ายนั่นเองนะครับถือได้ว่าเป็นอีก ID หนึ่งที่เป็น UID สวยมากๆนะครับผมทุกคนต่อมา UID ผู้เล่นคนที่ 7 ของเรานะครับนี่เลยนะครับผมก็ยังอยู่ในหมวดหมู่คล้ายๆกับUID ที่มันผ่านมานะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ30 วันที่แล้วนะครับหรืออาจจะเลิกเล่นไปแล้วก็ได้นะเลเวล39นะครับก็นี่เลยครับ UID ครับ1แล้วก็06 ตัวนะครับแล้วก็เลข 8 ลงท้ายนะครับก็จะคล้ายๆกับ UID เมื่อกี้เลยนะครับ UID เมื่อกี้จะเป็นเลข 7 ลงท้ายแต่ว่าตัวเนี้ยจะเรียงมาครับจะเป็นเลข 8นะครับผมอยู่ในหมวดหมู่ UID สวยนะครับผมทุกคนแล้วก็ถ้าดูชื่อนะครับเหมือนจะเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยนี่ครับไทยนะครับผมเนี่ยชื่อแบบอ่านง่ายๆเลยนะสมัยก่อนเนี่ยคนจะชอบแบบตั้งแบบนี้กันนะครับเทพซ่านะครับผมทุกคนเทพซ่า7700นะครับผมโอ้โห ชื่อก็เท่นะครับผมถ้าเป็นชื่อสมัยก่อนเนี่ยคนชอบใช้กันแบบนี้มากๆนะครับมีซ่าซ่าด้านหลังเนี่ยแล้วก็เทพๆเนี่ยคนใช้บ่อยมากๆนะครับผมทุกคน แล้วก็น่าจะเป็น ID ที่แบบ คนไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ ID นี้นะครับผมแต่ว่า UID แบบสวยมากๆเหมือนกันนะครับผมทุกคนต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดู UID ที่อยู่ในหมวดหมู่แบบ UID แปลกๆกันบ้างนะครับผมทุกคนครับ UID นี้ก็เป็น UID ผู้เล่นคนที่ 8 กันแล้วครับคนนี้เลยนะครับลักชนำนะครับผมก็คนนี้เหมือนผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะที่อยู่ในหมวดหมู่แบบไลค์มากที่สุดในเกมอ่ะก็อยู่ในแบบใน list ด้วยนะครับผมทุกคนก็ไม่ได้เล่น 30 วันที่แล้วนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับหรืออาจจะเลิกเล่นไปเลยนะครับผมนี่ครับลักชนำนะครับน่าจะอ่านว่าลักชนำนะครับผมทุกคนแต่ UID ของพี่แกครับนี่เลย 28 ตัวครับผม28 ตัวนะครับคือเลขแบบตัวเดียวหมดเลยอะทุกคนแค่เลข2นะครับไม่มีแบบว่าเลขตัวอื่นมาเลยนะครับผม2222นะครับ28 ตัวนะครับผมคนกดไลค์ 360,000นะครับผมทุกคนครับแต่เราจะเน้นไปที่ UID ครับถือว่าเป็น UID ที่แปลกมากๆนะครับผมทุกคนแล้วก็เรียกได้ว่าหลายๆคนนี่อยากจะได้มากๆนะ UID แบบนี้นะครับผมทุกคนครับ28 ตัวนะครับผมโอ้โหเท่มากๆเลยครับสำหรับ ID นี้นะครับต่อมา UID ผู้เล่นของคนที่ 9 ครับต้องบอกเลยว่าคนนี้ก็แปลกไม่แพ้กันครับเลเวล6นะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นนานมากนะครับ30 วันที่แล้วนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดู ID ของพี่แกกันหน่อยครับนี่ครับชื่อภาษาจีนนะครับผมแต่ดู UID ครับผม ก็นี่ครับ 38 ตัวครับ เมื่อกี้จะเป็น 28 ตัวใช่ไหม ก็ว่าแปลกแล้วนะครับ แต่นี่ครับ 38 ตัวนะครับ เหมือนมันจะเรียงมา 38 ตัว 48 ตัว แต่ 4 นี่น่าจะค้นหาไม่เจอนะครับผมทุกคน แต่ 2 กับ 3 เนี่ยค้นหาเจอนะครับ แล้วก็ดูได้ด้วยนะครับ เข้ามาดูโปรไฟล์ของเขาได้นะครับ คือบาง ID อ่ะแปลกก็จริง แต่ว่าเข้าไปดูโปรไฟล์ไม่ได้นะครับผมเหมือนเป็น ID ที่แบบว่าเหมือนถูกถอนออกไปประมาณนั้นแล้วนะครับผมทุกคน คนกดไลค์ครับ 203,000นะครับ แล้วก็เลเวล6เองนะ ดู UID อย่างเดียวครับผม เราจะมาเน้นที่ UID ครับ แปลกมากๆครับ 38 ตัวครับผม โอ้โห อยากได้มากๆเลยนะ UID แบบนี้นะครับ ถ้าแบบเรามีบ้างเนี่ย น่าจะมีคนกดไลค์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมา UID ผู้เล่นคนที่ 10 ครับ คนนี้ก็โอ้โห แปลกมากๆนะครับผม แปลกไม่แพ้กับ UID ของคนเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับผมทุกคนครับ นี่เลยครับ ชื่อของพี่แกครับ 58 ตัวครับ โอ้โห โคตรเท่ครับ เลเวลก็ยัง 55 นะครับ ไม่ได้เล่น 30 วันที่แล้ว หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปส่องกันหน่อยนะครับ นี่ครับ ชื่อก็ 555 นะครับ เลเวลก็ 55 นะครับ UID ก็ 58 ตัวเหมือนกันนะครับผม เป็นเลขตัวเดียวนะครับ เลข 5 นะครับผม 58 ตัวนะครับ คนกดไลค์นี่ โอ้โห2.7 ล้านนะครับ2.7 ล้านเลยนะครับผมทุกคนครับ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันมี K ตามท้ายเนี่ย คือถ้าเป็นหลักร้อย K เนี่ยก็คือหลักแสน แต่เนี่ยมันไปแบบเป็นหลักพัน K เนาะ 2,700K ก็2.7 ล้านนะครับผมทุกคนครับ ไม่ได้แปลกแค่นี้นะ แปลกตรงนี้ด้วยนะครับ นี่แปลกตรง part ด้วยนะครับเห็นไหมทุกคน คือเขาจะจงใจทำแบบเป็นเลข 5 ทั้งหมดเลยนะครับ 55 55 55 หมดเลยนะครับผมทุกคน แต่หลังๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทำแล้วเนาะ ก็พี่แกอาจจะไม่ได้เล่นนะครับผมช่วงแบบหลังๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับผมแต่ยังคงความเป็นแบบ UID ที่แบบสวยๆ แล้วก็แปลกๆแบบควบคู่ไปด้วยกันนะครับสำหรับ ID นี้นะผมชอบมากๆเลยนะ ID นี้นะครับแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงละกันนะครับเมื่อกี้เป็น 58 ตัวใช่ไหมแต่ ID นี้ครับ UID เนี้ยจะเป็น59 ตัวนะครับผมคือเพิ่ม 5 มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นอีก UID ที่แปลกเหมือนกันนะครับผมเมื่อกี้ 58 ตัว แต่ตัวนี้จะเป็น 59 ตัวนะครับไม่เชื่อทุกคนก็ลอง search ดูนะครับต่อมาครับ UID ผู้เล่นคนนี้ครับอันนี้แถมให้ละกันนะครับเป็น UID ที่สวยนะครับแล้วก็แปลกนิดนึงนะครับและปัจจุบันเนี่ยยังเล่นอยู่เลยนะสำหรับ ID นี้นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในหน่อยละกันนะครับคือถามว่า UID สวยแบบไหนครับนี่เลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับคือมันเรียงไปเลยอะทุกคนเรียงไปเลยครับ1 2 3เหมือนกับแบบเรานับเลขไปเลยอะ1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณนั้นนะครับผมก็เป็น UID ที่มันสวยเหมือนกันนะสำหรับ UID นี้นะครับผมค่อนข้างแปลกนะครับแปลกตาที่แบบผ่านๆมาแบบที่เราดูไปตั้งแต่โอ้โหผู้เล่นคนที่1อ่ะเมื่อกี้ก็อาจจะยังแบบคล้ายๆกันอยู่เลยนะแต่ UID เนี้ยจะไม่คล้ายแบบเหมือนที่เราพูดผ่านๆมาในคลิปเลยนะครับผมจะแตกต่าง ออกไปทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น UID ที่แบบเหมือนแบบเรียงไปแล้วแบบเหมือนแบบเรานับเลขอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 ไปเลยประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันจะแบบแปลกอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราดูที่ชื่อครับเขาเป็น GM นะครับผมทุกคนครับนี่ครับเขาเป็น GM นะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับUID ผู้เล่นคนสุดท้ายก็นี่เลยนะครับแถมให้นะครับผมเป็น UID ที่สวยมากๆครับโอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับมีใครดูจบกันหรือเปล่านะครับชอบ UID ไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับส่วนผมเนี่ยผมชอบ UID ที่เป็นแบบUID เลข5เลข5ที่แบบว่า58 ตัว 59 ตัวก็ได้นะผมชอบมากๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผม